สวัสดีครับทุกคน ทุกคนรู้ปะที่ผมถืออยู่เนี่ยมันคือกล้วยอะไรฮะ ผมจะบอกให้ครับทุกคนมันคือกล้วยพันธุ์ดีจากอิตาลีนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเราก็จะเอากล้วยจากอิตาลีมาปลูกดินนะฮะ แล้วดินโคตรแข็งอ่ะทุกคนโอ้โห เพราะว่าดินเนี่ยมันมีแร่ธาตุสังกะสีเยอะนะทุกคนมันเลยแข็งนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมปลูกก่อนนะทุกคน ผมก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับทุกคนมารดน้ำกันฮะ โอ้โคตรหนักอะทุกคน โอ้ยอันนี้หัวโคตรใหญ่อะครับท่านผู้ชม ผมจะพาไปดูนะฮะทุกคนนี่กล้วยลูกใหญ่มากครับทุกคนฮะ นี่โอ้ยลูกโคตรใหญ่อะ ปังโอ้โห นี่นะทุกคน ผมขายลูกละแสนนะฮะเนี่ย ส่งประเทศยุโรปนะฮะทุกคนฮะผมไม่อยากจะโม้หรอก แต่ว่าวันนี้ผมใจดีผมจะลดให้ทุกคนลูกละ1 บาทนะฮะ โอเคไหมทุกคนผมจะกินให้ดูสดๆจากต้นเลยนะครับทุกคนโอเคฮะ